เร็วเข้าเร็วเข้า
แล้ว
ทนายลี่ได้ข่าวว่าหยูเฟิงเจ้าของฟาร์มจินหนงเป็นคนรักใต้ดินของทนายเกาโซเฉิงจริงหรือ
แต่ว่า
นั่นสิรู้ไหมว่าพวกเขาคบกันนานหรือยัง
เปล่าครับ
ทนายเกายอมทิ้งสำนักงานเพื่อสู้คดีความให้เขาเลยเหรอคะ
เขาจะหย่ากับคุณแล้วไปอยู่กับคนรักใต้ดินหรือเปล่าครับ
หนังจิ้งจอก เฮ้ย มาขนาดนี้ยังเข้าข้างมันอีกเหรอเหลวไหลจริงๆฟังให้ดีนะ
ฟังผมอธิบายก่อน
คดีนี้ฉันจะไม่ยอมความไม่จ่ายแม้แต่แดงเดียวจะสู้ให้ถึงที่สุดจนกว่าแกจะเสียชื่อ
เกาโซเฉิงทำไมนายถึงตกทะเล ก่อนตายทำไมฉันเดือดร้อนไม่หยุดหย่อนพอตายแล้วก็ยังไม่ละเว้นฉันอีกเกิดมาเป็นตัวซวยของฉันจริงๆเลยชงฉันไปหมดทุกเรื่องชีวิตของฉันพังพินาศเพราะนายได้ยินหรือเปล่านะเกาโซเฉิง ได้ยินแล้วเธอจะด่าว่าฉันห่วยแตกก็ได้ ด่าว่าฉันเป็นสามีเลวก็ได้
คุณไม่ใช่สามีที่เลวเพราะคุณไม่ใช่สามีฉัน
อะไรนะ
เกาโซเฉิงตัวจริงนอนอยู่ที่โรงพยาบาล